เปิดเสียงสะท้อนของข้าราชการที่มีต่อสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน กับประสบการณ์ที่ได้รับในช่วงที่เข้ามาตรวจสอบ เจอคำถามบางอย่างทำเอาลืมไม่ลง จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงข่าวสดrecap จะเล่าให้ฟังค่ะ กรณีตึกสตงที่ถล่มลงมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวสร้างความสงสัยให้กับสังคมและเกิดการตั้งคำถามขึ้นมามากมายค่ะว่าเหตุใดในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวตึกสตงถึงถล่มอยู่เพียงแค่ตึกเดียวไม่เพียงแค่นั้นค่ะเมื่อเพจชมรมสตองต้านทุจริตประเทศไทยได้เปิดราคาเก้าอี้ห้องประชุมที่เตรียมเอาไว้ใช้สำหรับอาคารสตงพบว่าอยู่ที่ตัวละ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หรือบางอย่างพรมห้องประธานผืนละ หนึ่งแสน บาทที่ใส่สบู่ห้องน้ำผู้บริหารชุดละ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาทฝักบัวอาบน้ำชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บาท หลังจากที่เรื่องนี้ปรากฏออกไปนะคะก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์ค่ะโดยเฉพาะคณะครูที่พร้อมใจกันแฉวีรกรรมสุดทนของสตงในทำนองที่ว่าการทำงานตรวจสอบนั้นบางครั้งมักจะขาดความรู้ความเข้าใจไม่คำนึงถึงความสมเหตุสมผลจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้จนทำให้ครูซึ่งมีหน้าที่สอนนักเรียนกลับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเท่าที่ควร นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งค่ะโพสต์ว่าทำไมครูถึงเกลียดสตงมากรู้ไหมก็จำเคสครูดีเด่นที่อมก่อยได้ไหมล่ะที่ลูกศิษย์รักเพื่อนร่วมงานรักผู้ปกครองก็รักแต่โรงเรียนแกโดนตรวจสอบเพราะว่าผู้ปกครองร้องเรียนเรื่องอาหารกลางวันเด็กที่ขาดแคลนกะว่าร้องเรียนแล้วเดี๋ยวก็คงจะเพิ่มงบให้ พอสตงลงตรวจก็ชี้มูลทันทีเพราะครูเอาทุนอาหารเด็กคนละชั้นมาใช้ร่วมกันสตงมองว่างบชั้นนี้ก็ต้องใช้กับเด็กชั้นนี้และครูไม่มีใบเสร็จวัตถุดิบบางอย่างซึ่งสตงเนี่ยมองว่าเวลาครูไปซื้อหอมกระเทียมผักชีแตงกวาจากตลาดต้องมีใบเสร็จแนบ พอชี้มูลครูก็โดนไล่ออกจากราชการเลยขนาดผู้ปกครองคนที่ร้องเรียนไปยังร้องไห้ไม่อยากให้ครูไปพอที่ร้องเรียนนึกว่าส่วนกลางจะเพิ่มงบให้กลายเป็นว่าส่วนกลางลงดับครูดีๆที่พยายามจะดิ้นรนนี่แหละครับชีวิตประจำวันของสตงมันทำให้ข้าราชการดีๆหมดกำลังใจครูไม่มีความรู้ด้านการเงินพัสดุการก่อสร้างอาคารเรียนซักอย่างกับว่าเราจบวิศวกรเงินบาทหนึ่งผิดก็ไม่ได้แล้วดูพวกคุณสินั่งเก้าอี้ตัวละเกือบแสนในขณะที่ครูไปไหนมาไหนใช้รถส่วนตัวอุปกรณ์การเรียนเราก็หามาเสริมให้เด็กโดยใช้เงินส่วนตัวเครื่องปรินเตอร์พังคอมพังไปแล้วกี่เครื่องก็ใช้เงินส่วนตัวครูนี่แหละซื้อทั้งนั้นงบประมาณปีละ เจ็ดหมื่น กว่าบาทในโรงเรียนขนาดเล็กยังน้อยกว่าเก้าอี้ที่พวกคุณนั่งเลย นอกจากนี้เพจหนุ่มเมืองจันทร์ยังได้โพสต์ข้อความถึงการตรวจสอบของสตงบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนช่วงรัฐบาลคสช.เพิ่มอำนาจให้กับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและสร้างขั้นตอนการเบิกจ่ายที่รัดกุมแต่ยุ่งยากเกินเหตุแบบคนไม่เคยทำงาน ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของจังหวัดในภาคอีสานคนหนึ่งเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าหน่วยงานของเขาจัดงานหนังสือแล้วก็ชวนสำนักพิมพ์ต่างๆมาร่วมงานเพื่อกระตุ้นให้คนในจังหวัดรักการอ่านมากขึ้นแล้วเขาเนี่ยเห็นว่าห้องสมุดของโรงเรียนน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำให้นักเรียนรักการอ่านมากขึ้นจึงจัดสรรงบให้กับห้องสมุดแต่ละโรงเรียนมาซื้อหนังสือในงาน บางโรงเรียนบรรดาลักษ์ก็เป็นคนซื้อหนังสือเอง แต่บางโรงเรียนน่ารักมากค่ะ เขาเนี่ยจะให้เด็กเป็นคนเลือกซื้อ อยากจะอ่านหนังสืออะไรก็ซื้อเล่มนั้น ฟังดูแล้วน่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าหากคุณคิดแบบนั้นคุณคิดผิด วันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่สตงมาตรวจงบค่าใช้จ่ายในงานนี้ ผู้บริหารคนนี้เล่าให้ฟังว่า เจ้าหน้าที่สตงตั้งคำถามที่เขานึกไม่ถึง เขาตั้งคำถามง่ายๆที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมชัดเจนว่าเอาเงินในห้องสมุดไปซื้อหนังสือแล้วจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนจะอ่าน คำถามนี้คมคายมาก ผมจำมาจนถึงทุกวันนี้ยังมีอีกค่ะ มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความว่าประสบการณ์ของผมกับเจ้าหน้าที่สตง หลายปีก่อนหน่วยงานของผมได้รับการเข้าตรวจจากสตง เป็นสุภาพสตรีที่อายุไม่เยอะ เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวแจ้งว่าต้องการขอดูรายงานการผ่าชันสูตรพลิกศพทั้งหมด เราทุกคนก็ตกใจมากแล้วก็แจ้งว่าให้ดูไม่ได้ เพราะเป็นข้อมูลลับของผู้เสียชีวิต และไม่เคยมีใครขอดูมาก่อนตั้งแต่ที่ทำงานมาเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีอำนาจเข้าตรวจสอบแน่นอน และกล่าวต่อหน้าเพื่อนอาจารย์แพทย์และข้าราชการอีกหลายคนในห้องว่า อิจฉาอยู่ค่ะ เพราะหมอได้เงินเยอะ เบิกเงินเยอะเลยต้องมาตรวจสอบ ระหว่างการตรวจเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อสังเกตว่า รายงานแต่ละฉบับมีความยาวสั้นไม่เท่ากัน บางฉบับ ห้า กระดาษ เอ สี่ บางฉบับ สอง หน้า บางฉบับ หนึ่ง หน้า ฉบับที่สั้นๆ น่าจะไม่มีคุณภาพ ระวังจะถูกเรียกเงินคืน ทั้งที่แต่ละเคสรายละเอียดมันไม่เหมือนกันตรวจไปตรวจมาตอนสุดท้ายจะกลับ เจ้าหน้าที่ก็พูดประโยคที่ทุกคนตกใจและก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ยิน เพราะเราผ่าศพรวมกันมาแล้วเป็นหมื่นร่าง ไม่เคยได้ยินประโยคอะไรแบบนี้ คุณเจ้าหน้าที่บอกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนพวกนี้ตายจริง ทำให้พวกเราจำได้ไม่ลืมจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของข้าราชการที่ต้องบอกเลยว่าความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าพวกเขารู้สึกยังไงต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสตงค่ะ Khaosod recap วันนี้สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ